สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการหัวหิน Inside Out กับดิฉันค่ะ วิภาจรีแซ่เล้าที่จะนำพาคุณผู้ชมนะคะไปพบกับเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในพื้นที่เมืองหัวหินค่ะ รวมทั้งแนวคิดนะคะแล้วก็ผลการดำเนินงานของทางเทศบาลหัวหิน ภายใต้การบริหารการพัฒนางานของคุณนพพรวุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินค่ะ ที่ต้องการพัฒนาเมืองหัวหินสู่สากล ในช่วงแรกของรายการนะคะท่านจะได้พบกับช่วงหัวหินก้าวล้ำกับผู้นำยุคใหม่ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับนโยบายทางด้านการพัฒนาสังคมค่ะ ซึ่งก็เป็นการพัฒนาคุณภาพทางด้านการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดเทศบาล ให้ก้าวเข้าสู่ระดับมาตรฐานสากลนะคะ กับการแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับประถมวัยนะคะ เพื่อคัดเลือกตัวแทนของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลค่ะ เข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ระดับภาคกลาง ครั้งที่ สิบ กลุ่มจังหวัดการศึกษาท้องถิ่นที่ หนึ่ง สอง สี่ และ ห้า ภายใต้ชื่อว่าหัวหินวิชาการ ห้าเจ็ด ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ณ อาคารอเนกประสงค์ โรงเรียนเทศบาลวัดหนองแก นางสาวไพลินกองพันธ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ได้เป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ระดับปฐมวัย ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เนื่องจากในปีการศึกษา สองพ พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เทศบาลเมืองหัวหินได้รับเกียรติจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับภาคกลางครั้งที่สิบ กลุ่มจังหวัดการศึกษาท้องถิ่นที่ หนึ่ง สอง สี่ และ ห้า ภายใต้ชื่องานว่าหัวหินวิชาการ ห้าเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ วิทยาเขตวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้เป็นการแข่งขันระดับชั้นปฐมวัย กำหนดการแข่งขันขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยโรงเรียนเทศบาลวัดหนองแก เป็นเจ้าภาพในการสนับสนุนการใช้โรงเรียนเป็นสถานที่ในการแข่งขัน โดยมีตัวแทนนักเรียนระดับปฐมวัยในสังกัดเทศบาลเมืองหัวหินทั้ง เจ็ด โรงเรียน ประกอบด้วย โรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหิน โรงเรียนเทศบาลบ้านบ่อฝ้าย โรงเรียนเทศบาลบ้านสมอโพรง โรงเรียนเทศบาลเขาพิทักษ์ โรงเรียนเทศบาลวัดหนองแก โรงเรียนเทศบาลบ้านเขาตะเกียบ และโรงเรียนเทศบาลบ้านเขาเต่า เข้าร่วมการแข่งขัน สำหรับวัตถุประสงค์การจัดการแข่งขันในครั้งนี้นั้น ก็เพื่อคัดเลือกนักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองหัวหิน เป็นตัวแทนของเทศบาลเมืองหัวหิน เข้าร่วมการแข่งขันในระดับภาคกลาง โดยโรงเรียนที่เป็นตัวแทนของเทศบาลเมืองหัวหิน เข้าร่วมการแข่งขันในระดับภาคกลางในแต่ละกิจกรรมมีดังต่อไปนี้ค่ะ กิจกรรมการเต้นแดนเซอร์ได้แก่ โรงเรียนเทศบาลเขาพิทักษ์ กิจกรรมการเต้นฮูลาฮูปได้แก่ โรงเรียนเทศบาลเขาพิทักษ์ กิจกรรมการต่อเลโก้ ได้แก่ โรงเรียนเทศบาลเขาพิทักษ์ สื่อนวัตกรรมปฐมวัย ได้แก่โรงเรียนเทศบาลเขาพิทักษ์ กิจกรรมเดินตัวหนอน ได้แก่โรงเรียนเทศบาลบ้านเขาเต่า กิจกรรมทายซิอะไรเอ่ย ได้แก่โรงเรียนเทศบาลเขาพิทักษ์ กิจกรรมวาดภาพระบายสีได้แก่โรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหิน และโครงงานปฐมวัย ได้แก่โรงเรียนเทศบาลเขาพิทักษ์ ในชื่อโครงงานว่าถุงดำขยำยุงค่ะ มาต่อกันอีกหนึ่งนโยบายทางด้านการพัฒนาสังคม ที่ส่งเสริมทางด้านการกีฬากันบ้างค่ะ เมื่อวันที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมา นายศิรพันธ์กมลปาโมทที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ได้รับมอบหมายจากนายนพพรวุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ตรวจรับอุปกรณ์เครื่องเล่นสนามเด็กเล่น ที่นำไปติดตั้งบริเวณสวนหลวงราชินีพื้นที่ สิบเก้า ไร่ ซึ่งเป็นสถานที่การดูแลรับผิดชอบ โดยเทศบาลเมืองหัวหิน เพื่อเป็นสถานที่สำหรับประชาชนและนักท่องเที่ยวใช้ในการพักผ่อนหย่อนใจ ตามนโยบายที่ผู้บริหารเทศบาลเมืองหัวหิน นำโดยนายนพพรวุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ได้ให้ไว้กับประชาชนในด้านการส่งเสริมสวัสดิการและสันทนาการให้กับพี่น้องประชาชนชาวหัวหินค่ะ โดยได้มอบหมายกองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองหัวหินดูแล และจัดสรรงบประมาณจัดซื้อเครื่องเล่นดังกล่าว โดยมีนายอติชาติชัยศรี เลขานุการนายกเทศมนตรี ผู้ช่วยนายกเทศมนตรี ผู้อำนวยการฝ่ายการโยธาสำนักการช่าง และเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม ร่วมตรวจรับพร้อมจัดหาสถานที่ในการติดตั้งอุปกรณ์ เครื่องเล่นสนามเด็กเล่น ซึ่งประกอบด้วย เครื่องเล่นบ้านสายลุงหันษา ชุดใหญ่จำนวนหนึ่งชุด และชุดสนามเด็กเล่น ที่ประกอบด้วยม้ากระดก หก ที่นั่ง ชิงช้า สาม ที่นั่ง และชุดแฟนซีสปริงโยกอีก ห้า ชุด ได้แก่ สปริงโยกเครื่องบิน เจ็ตสกี ไดโนเสาร์ ปลาวาฬ และกบ จากทางบริษัทไลฟ์สตองเซอร์วิสจำกัด เพื่อให้เด็กๆและเยาวชนภายในเขตเทศบาลหัวหิน ได้มีเครื่องเล่นสนามเด็กเล่นไว้เล่นกันอย่างสนุกสนาน รวมถึงเพื่อให้เด็กๆได้มีสถานที่และเครื่องออกกำลังกายไปในตัว เพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนใจ และทำกิจกรรมร่วมกันของสมาชิกในครอบครัวอีกด้วยค่ะ ทางด้านนายศิรพันธ์กมลปาโมทที่ปรึกษานายกเทศมนตรี ได้กล่าวประชาสัมพันธ์เชิญชวน ผู้ที่เดินทางไปพักผ่อนหย่อนใจที่สวนหลวงราชินีพื้นที่ สิบเก้า ไร่ว่า เทศบาลหัวหินได้จัดสรรงบประมาณในการจัดหาอุปกรณ์สนามเด็กเล่นให้กับเด็กๆได้สนุกสนานกัน รวมทั้งฝากประชาชนร่วมกันสอดส่องดูแลทรัพย์สินของทางราชการ ซึ่งเป็นทรัพย์สินส่วนรวม เป็นเงินภาษีของพี่น้องประชาชน ต้องช่วยกันดูแลและรักษาไว้ อย่างไรก็ตามชุมชนในเขตเทศบาลหัวหิน ทางเทศบาลได้เตรียมนำเครื่องออกกำลังกายทยอยติดตั้งตามชุมชนต่างๆแล้ว คาดว่าจะดำเนินการติดตั้งในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะ
ครับก็เป็นนโยบายของท่านนายกนพพรวุฒิกุลนะครับ ที่จะพัฒนาพื้นที่ สวนหลวงราชินีแห่งนี้นะครับ เพื่อให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ สำหรับพี่น้องประชาชนนะฮะซึ่งจะหอบลูกจูงหลานนะพาครอบครัวมานั่ง กินลมชมวิว หรือจะมานั่งรับประทานอาหารกันก็สุดแล้วแต่ นะครับ แต่ในส่วนหนึ่งวันนี้เนี่ยนะฮะ ก็ ถือว่าทางท่านนายกก็ได้นำ งบประมาณนะครับมา จัด อุปกรณ์สนามเด็กเล่นนะครับ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งสำหรับให้ เด็กๆน้องๆหนูๆนะครับ ที่มาพักผ่อนกับคุณพ่อคุณแม่นั้นได้มาเล่นนะครับ ได้มาพักผ่อนได้มาใช้กิจกรรมตรงนี้นะฮะซึ่งถือว่าก็เพิ่มมาอีกสิบกว่าชุดด้วยกัน ก็น่าจะเพียงพอระดับหนึ่งสำหรับ ครอบครัว นะครับ หรือพี่น้องประชาชนหอบลูกจูงหลานมาพักผ่อนในวันหยุดหรือตอนเย็นๆหน้าที่แห่งนี้นะครับ ก็ขอเชิญชวนครับ เอ่อ ติดตั้งภายในวันสองวันนี้ก็น่าจะจบนะฮะแล้วก็คงจะมีส่วนหนึ่งสำหรับสนามเด็กเล่นเอาไว้รองรับให้กับพี่น้องประชาชนหรือลูกๆหลานๆที่จะมาพักผ่อนด้วยนะฮะก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็อยากจะบอกให้ทุกๆท่านได้มาใช้บริการที่นี่แห่งนี้นะฮะถือว่าเป็นสถานที่เราได้ปรับปรุงขึ้นมาในระดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็ประมาณกลางปีหรือปลายปลายปีนี้ตรงนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากขึ้นนะฮะขณะนี้ได้ตั้งงบประมาณและประมาณการไว้เรียบร้อยแล้วครับคือที่นี่เนี่ยนะฮะสวนหลวงราชินีพื้นที่สิบเก้าไร่เนี่ยนะครับถือว่าเป็นสมบัติของพี่น้องประชาชนทุกคนนะฮะ ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันดูแลหรือบำรุงรักษาช่วยกันระแวดระวังแล้วเนี่ย ทรัพย์สินของพวกเรา นะฮะซึ่งเป็นเจ้าของกันทุกๆคนเนี่ยนะฮะก็จะเกิดการชำรุดเสียหายมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์ที่นำมาซ่อมแซมก็เป็นเงินจากภาษีของพี่น้องประชาชนทุกคนแหละครับก็อยากจะขอเชิญชวนและขอความกรุณาท่านที่ได้มาพักผ่อนก็อย่า ไปทำลายหรือจะไปทำให้สิ่งของ ของส่วนราชการหรือส่วนของท่านเองเนี่ยนะฮะได้เกิดความเสียหายต่อไปนะครับคนรุ่นหลังๆก็จะได้มาใช้บริการกันอย่างทั่วถึงครับ
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นนโยบายทางด้านการบริหารงานของทางคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองหัวหินค่ะที่ส่งเสริมเยาวชนนะคะในเขตเทศบาลเมืองหัวหินทั้งในด้านของการศึกษาให้มีความเป็นเลิศและก็ก้าวเข้าสู่ระดับสากลค่ะรวมทั้งนะคะยังเป็นการส่งเสริมสุขภาพพลานามัยควบคู่กันไปอย่างสมดุลด้วยค่ะสำหรับช่วงหัวหินก้าวล้ำกับผู้นำยุคใหม่ในครั้งหน้านะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับนโยบายทางด้านไหนบ้างติดตามชมได้ในสัปดาห์หน้าค่ะส่วนช่วงต่อไปนะคะท่านจะได้พบกับช่วงส่องเมืองกันต่อเลยค่ะ ช่วงส่องเมืองในครั้งนี้นะคะเราได้เก็บภาพบรรยากาศโครงการปรับปรุงสภาพแวดล้อมชายหาดหัวหินเพื่อจัดสภาพแวดล้อมชายหาดหัวหินและก็ป้องกันการเกิดอาชญากรรมณบริเวณชายหาดหัวหินซึ่งทางสถานีตำรวจท่องเที่ยวกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวอำเภอหัวหินค่ะได้จัดขึ้นเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศนั้นพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานายมนตรีชูผู้รองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินได้เข้าร่วมโครงการจัดสภาพแวดล้อมชายหาดหัวหินโดยมีพลตำรวจตรีอภิชัยทิอามาตย์ผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวเป็นประธานเปิดโครงการจัดขึ้นโดยสถานีตำรวจท่องเที่ยวกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวอำเภอหัวหินร่วมกับเทศบาลเมืองหัวหินสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำผู้ประกอบการชายหาดหัวหินนักเรียนและประชาชนชาวหัวหินค่ะ โดยปัญหาขยะที่พบสาเหตุมาจากกลุ่มประชาชนผู้ประกอบการนักท่องเที่ยวบางกลุ่มที่มีความมักง่ายทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางทั้งบริเวณชายหาดและในน้ำทะเลที่เมื่อคลื่นซัดเข้าฝั่งก็จะหอบเอาขยะมากองไว้บนชายหาดไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติก ขวดต่างๆที่สร้างความเดือดร้อนให้กับนักท่องเที่ยวและระบบนิเวศสัตว์น้ำ อย่างเช่นกรณีของเศษแก้วต่างๆที่อยู่บนชายหาดอาจบาดเท้านักท่องเที่ยวที่เดินเล่นตามชายหาดได้ หรือแม้แต่สัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณชายหาด อาจกินขยะพวกนี้ลงไปเนื่องจากคิดว่าเป็นอาหาร ทำให้เป็นอันตรายต่อสัตว์ได้ และยังมีการตรวจสอบพื้นที่ล่อแหลมเสี่ยงภัยตามบริเวณชายหาด จากนั้นจะมีการขยายผลในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ทั้งการขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการชายหาดหัวหิน และหน่วยงานภาครัฐ ติดตั้งไฟส่องสว่างไปทางชายหาด ในช่วงกลางคืน เพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยว และเพื่อเป็นการป้องกันปัญหาอาชญากรรมอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ นอกจากนี้จะมีการร่วมกันทำป้ายเตือนนักท่องเที่ยว ให้ระมัดระวังการลงเล่นน้ำที่อาจจะได้รับอุบัติเหตุจากเปลือกหอยแหลมคม ซึ่งเกิดขึ้นเป็นประจำ อันจำเป็นต่อการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับเมืองท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ ชายหาดหัวหินถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับต้นๆของเมืองไทย เป็นแหล่งพักผ่อนตากอากาศสุดคลาสสิก หาดทรายขาวกว้างยาวสุดสายตา น้ำทะเลใสซัดฟองคลื่นกระทบโขดหิน ที่กระจายอยู่บริเวณปลายหาดอย่างสวยงามเป็นเอกลักษณ์ และนี่เองก็คือที่มาของชื่อหัวหินค่ะ และเมื่อพ้นจากบริเวณนี้ไปก็จะเป็นหาดทรายขาวทอดยาวไปจนถึงเขาตะเกียบ และยังมีบริการขี่ม้าเดินเล่นตามชายหาดอีกด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะต้องขอความร่วมมือไปยังประชาชนทั่วไป ผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยว ให้ช่วยกันรักษาสภาพแวดล้อมชายหาด ให้ปลอดขยะและสิ่งสกปรกต่างๆ ไม่ควรทิ้งขยะและสิ่งสกปรกลงสู่ทะเลและบนชายหาด เพื่อช่วยรักษาสภาพแวดล้อมของชายหาด ให้คงอยู่คู่กับธรรมชาติไปกับเราอีกนาน และคงสภาพของระบบนิเวศ ที่อยู่อาศัย รวมถึงแหล่งอาหารของพืชและสัตว์ ที่อาศัยอยู่ในทะเลค่ะ
ครับเนื่องจาก วันนี้เป็นวันที่ตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะ ได้มาจัดการสัมมนานะครับเรื่องเกี่ยวกับสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวนะครับฉะนั้นในช่วงบ่ายวันนี้เราจึงได้ร่วมกับเทศบาลหัวหินนะครับจัดทำความสะอาดบริเวณชายหาดหัวหินซึ่งเป็นหาดที่เรียกว่าสวยที่สุดในโลกแห่งหนึ่งนะครับ เราจะทำให้หาดแห่งนี้นะครับร่วมกับทางภาคเอกชนนะครับทางมีทั้งนักเรียนโรงเรียนเทศบาลหัวหินนะครับแล้วก็ทางโรงแรมนะครับทำความสะอาดชายหาดเหล่านี้บริเวณนี้ทั้งหาดเนี่ยนะครับให้มีความสะอาดนะครับ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวแล้วมีความสุขครับนี้นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยจะน้อยลงนะครับ เนื่องจาก เจ้าที่เองนะให้ความสนใจและพร้อมกับว่ามีการมาตรการป้องกันนะครับอย่างเช่นกล้องวงจรปิดนะครับมีการจัดทำ เส้นทางที่ อะไรที่มัน รกรุงรังหรือเป็นปิดบังสายตาเนี่ยนะฮะเราก็จะทำความสะอาดอย่างเช่นวันนี้นะฮะถ้าเราทำความสะอาดนะครับให้มันโล่งให้มันสะอาดสวยงามเนี่ย บรรดามิจฉาชีพเนี่ยพวกนี้จะไม่ชอบอยู่นะครับในที่ที่สะอาดที่โล่งนะฮะ เช่นกันนะฮะถ้าเราทำให้สะอาดให้สวยงามแล้วเนี่ยนะครับอาชญากรรมก็จะลดลงไปครับ คือการท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะเป็นอุตสาหกรรมหรือว่ารายได้หลักของประเทศไทยเลยนะฮะเป็นรายได้อันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยปีหนึ่งเป็นแสนเป็นล้านล้านบาทนะฮะ ที่จะมีหมุนเม็ดเงินเข้ามาในประเทศเนี่ยนะ นั้นท่านนายกรัฐมนตรีเองท่านรัฐมนตรีนะกระทรวงงานท่องเที่ยวและการกีฬาเนี่ยนะก็ได้เน้นความสำคัญเรื่องการท่องเที่ยวโดยต้องดูแลนะฮะสร้างความเชื่อมั่นสร้างความมั่นใจนักท่องเที่ยวนะเมื่อมาแล้วเนี่ยปลอดภัย เข้ามาประเทศไทยเที่ยวมีความสุขกลับไปอย่างมีความสุขครับ
ช่วงส่องเมืองในครั้งนี้นะคะ เราก็ได้เก็บภาพบรรยากาศนะคะในการร่วมกันรักษาสภาพแวดล้อมบนชายหาดและก็ทางทะเลมาฝากคุณผู้ชมกันแล้วค่ะ เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนนะคะหันมาใส่ใจรักษาสภาพแวดล้อมร่วมกัน ส่วนช่วงส่องเมืองในครั้งหน้านะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปส่องเมืองกันที่ไหนติดตามชมได้ในสัปดาห์หน้าค่ะ ส่วนช่วงต่อไปนะคะ ท่านจะได้พบกับช่วงบอกข่าวเล่าเรื่องกันต่อเลยค่ะ ช่วงบอกข่าวเล่าเรื่องในวันนี้นะคะ เริ่มกันที่เรื่องแรกค่ะ นายนพพร วุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินนะคะ ก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญค่ะในการฟื้นฟูเศรษฐกิจให้กับผู้ประกอบการตลาดฉัตรชัยนะคะ จึงได้มีมาตรการเร่งด่วนค่ะ ในการจัดระเบียบภายในตลาด โดยได้เปิดเผยนะคะว่าเนื่องในปัจจุบันค่ะ ผู้บริโภคนั้นมีทางเลือกมากมาย ในการจับจ่ายเลือกซื้อสินค้านะคะ โดยเฉพาะสินค้าตามศูนย์การค้า ตามห้างร้านต่างๆนะคะ ที่เปิดให้บริการทั่วเมืองหัวหินรวมทั้งนะคะตลาดนัดชุมชนนะคะที่อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนภายในชุมชนด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะการดำเนินการจัดระเบียบภายในตลาดฉัตรชัยค่ะ จึงได้มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้เป็นตลาดสดน่าซื้อ ดึงดูดผู้บริโภค ทั้งประชาชนชาวหัวหินนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวให้เข้ามาจับจ่ายใช้สอยนะคะเลือกซื้อสินค้ากันมากขึ้นค่ะ การจัดระเบียบภายในตลาดครั้งนี้นะคะ เริ่มขึ้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะโดยขอความกรุณานะคะไปยังผู้ประกอบการและก็ประชาชนที่เข้าไปใช้บริการค่ะ โปรดให้ความร่วมมือในการจัดระเบียบนะคะ ดังต่อไปนี้ด้วยค่ะ หนึ่งนะคะ ห้ามขับขี่รถจักรยานยนต์เข้าออก และจอดภายในตลาดฉัตรชัยค่ะ ตั้งแต่ช่วงเวลา หกนาฬิกาจนถึง สิบสองนาฬิกานะคะ สองค่ะ ห้ามผู้ประกอบการตั้งวางสินค้าเลยพื้นที่ที่ทางเทศบาลเมืองหินกำหนดให้ค่ะ และสามนะคะ ให้ผู้ประกอบการติดตั้งป้ายบอกราคาสินค้าด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังได้กำหนดให้มีการตั้งวางสินค้าบริเวณตลาดโต้รุ่งหนึ่งและก็โต้รุ่งสองค่ะ ในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกานะคะ และก็ห้ามตั้งวางสินค้าก่อนเวลาที่กำหนดไว้ด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะทางเทศบาลเมืองหัวหินค่ะจึงต้องขอประชาสัมพันธ์นะคะมาให้ทราบโดยทั่วกันและก็ขอขอบคุณนะคะในความร่วมมือมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะและท่านสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่งานรักษาความสงบสำนักปลัดเทศบาลเมืองหัวหินหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด นะคะต่อไปที่หมายเลขภายใน สามศูนย์ห้า ได้ทุกวันในเวลาราชการค่ะมาต่อกันที่เรื่องต่อไปนะคะตามที่คณะกรรมการแก้ไขปัญหาจราจรในเขตเทศบาลเมืองหัวหินค่ะโดยผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานนะคะแล้วก็คณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาจราจรในเขตเทศบาลเมืองหัวหินซึ่งก็มีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหัวหินเป็นประธานค่ะได้มีมติให้ทดลองจัดการจราจรรูปแบบการเดินรถทางเดียวนะคะหรือวันเวย์ในเขตเทศบาลเมืองหัวหินค่ะบริเวณถนนสะสงถนนเดชานุชิตถนนอำนวยสินแล้วก็ถนนชมศิลป์บางส่วนนะคะโดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาค่ะสถานีตำรวจภูธรหัวหินจึงได้มีการจัดประชุมผู้ประกอบการเดินรถผู้ประกอบการร้านค้านะคะแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ใช้ถนนเส้นดังกล่าวค่ะเพื่อรับทราบรูปแบบแล้วก็แนวทางในการจัดการนะคะรวมทั้งรับฟังความคิดเห็นในการทดลองในครั้งนี้ด้วยค่ะซึ่งก็มีเสียงส่วนมากนะคะที่เห็นด้วยแล้วก็ยอมรับในการจัดระบบการจราจรแบบเดินรถทางเดียวจึงได้มีการกำหนดการทดลองใช้การเดินรถทางเดียวหรือวันเวดังกล่าวนะคะในวันที่ ยี่สิบ เมษายนค่ะจนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะคะเป็นระยะเวลา สอง สัปดาห์ด้วยกันค่ะทางนี้ก็เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดแล้วก็การไม่มีที่จอดรถในเขตเทศบาลเมืองหัวหินค่ะแต่ถ้าหากว่าไม่สามารถแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้นะคะก็จะทำการยกเลิกแล้วก็หาวิธีการรูปแบบอื่นเข้ามาแก้ไขปัญหาดังกล่าวแทนค่ะโดยท่านสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่งานจราจรสถานีตำรวจภูธรหัวหินหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ สาม สอง ห้า สาม สาม สี่ สี่ ศูนย์ ต่อ เจ็ดศูนย์สาม ได้ในวันและก็เวลาราชการค่ะ มาต่อกันที่เรื่องต่อไปนะคะเป็นเรื่องของการยื่นแบบแสดงรายการเพื่อชำระเงินค่าภาษีบำรุงท้องที่และภาษีป้ายตามพระราชบัญญัติบำรุงท้องที่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด และพระราชบัญญัติภาษีป้ายพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ค่ะได้กำหนดให้ผู้รับประเมินนะคะชำระภาษีมีหน้าที่ยื่นแบบแสดงรายการและก็ชำระเงินค่าภาษีบำรุงท้องที่และภาษีป้ายต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ซึ่งทรัพย์สินนั้นนะคะตั้งอยู่ภายในเวลาที่กำหนดค่ะ เนื่องจากด้วยขณะนี้นะคะก็ใกล้ถึงกำหนดระยะเวลานะคะของผู้เป็นเจ้าของผู้มีกรรมสิทธิ์หรือผู้ครอบครองในทรัพย์สินค่ะไม่ว่าจะเป็นที่ดินป้ายนะคะที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองหัวหินค่ะจะต้องยื่นแบบแสดงรายการนะคะเพื่อชำระเงินค่าภาษีประจำปี สองพัน พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ โดยให้ผู้รับประเมินนะคะปฏิบัติตามพระราชบัญญัติดังต่อไปนี้ค่ะ
พระราชบัญญัติภาษีบำรุงท้องที่และภาษีป้าย หนึ่ง ภาษีบำรุงท้องที่ให้เจ้าของที่ดินยื่นแบบแสดงรายการและชำระภาษีบำรุงท้องที่ระหว่างเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้ไม่มายื่นชำระภาษีภายในกำหนดจะต้องเสียเงินเพิ่มตามมาตรา สี่สิบห้า ค่ะ สอง ภาษีป้ายให้เจ้าของหรือผู้ครอบครองป้ายขอรับแบบแสดงรายการภปหนึ่งแล้วยื่นแบบให้พนักงานเจ้าหน้าที่ระหว่างเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามมาตรา สิบสอง และนำเงินค่าภาษีไปชำระภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันที่ได้รับแจ้งการประเมินตามมาตรา สิบเก้า ค่ะ สำหรับผู้ไม่ยื่นแบบประเมินและชำระภาษีภายในกำหนด จะต้องเสียเงินเพิ่มตามมาตรา ยี่สิบห้า ค่ะ และเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน เทศบาลเมืองหัวหินจึงได้ปรับขยายเวลาการให้บริการชำระภาษีภายในช่วงเวลาพักกลางวันของวันทำงานราชการ ระหว่างเวลา สิบสองนาฬิกาจนถึง สิบสามนาฬิกา และในวันเสาร์ช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อีกด้วยค่ะ
การยื่นแบบและการชำระภาษีนะคะให้ผู้มีหน้าที่เสียภาษีนำเงินค่าภาษีค่ะไปชำระต่อพนักงานเก็บภาษีนะคะณงานผลประโยชน์และกิจการพาณิชย์กองคลังสำนักงานเทศบาลหัวหินค่ะหรือสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด ค่ะต่อไปที่หมายเลขภายใน หนึ่งศูนย์สี่ ได้ทุกวันในเวลาราชการนะคะหรือที่ได้ตามขยายเวลาให้บริการไว้ด้วยค่ะและเรื่องต่อไปนะคะเรามาดูในเรื่องของการรณรงค์ส่งเสริมการสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันบ้างค่ะในปัจจุบันนะคะอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะคะที่ก่อให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของประชาชนรวมถึงของรัฐเองด้วยค่ะตลอดจนความสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศค่ะซึ่งรถจักรยานยนต์นะคะก็มีสถิติในการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากค่ะซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็เกิดจากการที่ไม่สวมหมวกนิรภัยนี่เองค่ะทางรัฐบาลไทยค่ะจึงได้ขยายเวลานะคะโครงการส่งเสริมการสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกไปอีก สาม ปีด้วยกันค่ะในช่วงระยะเวลาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะโดยได้กำหนดมาตรการนะคะเพื่อรณรงค์ส่งเสริมการสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสถานที่ราชการค่ะและก็ยังกำหนดเป้าหมายนะคะให้สามารถเพิ่มอัตราการสวมหมวกนิรภัยอย่างน้อยร้อยละ ยี่สิบ ด้วยค่ะดังนั้นนะคะเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถจักรยานยนต์ดังนั้นนะคะเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถจักรยานยนต์ลดการสูญเสียชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของประชาชนเองค่ะกรุณาปฏิบัติตามกฎจราจรนะคะแล้วก็สวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งผู้ขับขี่และก็ผู้โดยสาร รวมทั้งนะคะขอเชิญชวนหน่วยงานต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นทางภาครัฐภาคเอกชน แล้วก็รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ แล้วก็สถานศึกษาในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งค่ะกำชับบุคลากรในสังกัดนะคะรวมทางนักเรียนนักศึกษาในเรื่องของการขับขี่รถจักรยานยนต์ต้องสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งค่ะหากไม่ปฏิบัติตามนะคะก็จะถือว่าเป็นการฝ่าฝืนกฎหมาย แล้วก็ให้ผู้บังคับบัญชาค่ะสามารถพิจารณาดำเนินการลงโทษทางวินัยได้โดยถือปฏิบัตินะคะตามมติคณะรัฐมนตรีค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งก็ได้กำหนดมาตรการนะคะปฏิบัติตามกฎหมายนโยบายความปลอดภัยบนท้องถนนของข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐและก็ประชาชนค่ะรวมทั้งนะคะกำหนดให้บริเวณสถานที่ราชการค่ะเป็นพื้นที่สวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการขับขี่รถจักรยานยนต์อีกด้วยค่ะทั้งนี้นะคะทางเทศบาลหัวหินค่ะจึงขอเชิญชวนนะคะร่วมกันรณรงค์ส่งเสริมการสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนต่อไปค่ะและเรื่องสุดท้ายนะคะในช่วงเดือนมีนาคมนี้ค่ะเป็นช่วงที่มีโลหิตขาดแคลนมากเลยนะคะเนื่องจากมีทั้งอุบัติเหตุแล้วก็ผู้ป่วยค่ะที่รอคอยความช่วยเหลือด้วยการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องค่ะทางงานบริการโลหิตสถานีกาชาดหัวหินเฉลิมพระเกียรตินะคะจึงขอเชิญชวนประชาชนชาวหัวหินค่ะร่วมการบริจาคโลหิตตลอดเดือนมีนาคมค่ะพร้อมรับของที่ระลึกได้ทุกวันนะคะโดยท่านสามารถบริจาคได้ค่ะทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะคะในช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะส่วนวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสบดีนะคะท่านสามารถบริจาคได้ตั้งแต่ช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะส่วนในวันเสาร์นะคะท่านสามารถบริจาคได้ในช่วงเวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบห้านาฬิกาค่ะณงานบริการโลหิตสถานีกาชาดหัวหินเฉลิมพระเกียรตินั่นเองนะคะและท่านยังสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะที่งานบริการโลหิตสถานีกาชาดหัวหินเฉลิมพระเกียรติหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง สอง สาม เจ็ด ศูนย์ ได้ในวันและก็เวลาราชการเช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วค่ะหากท่านผู้ชมมีข้อสงสัยนะคะหรือต้องการแนะนำติชมรายการท่านสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะที่งานบริการข้อมูลข่าวสารทางท้องถิ่นสำนักงานเทศบาลหัวหินค่ะหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด ค่ะต่อไปที่หมายเลขภายใน หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งศูนย์สอง ได้ในวันและก็เวลาราชการค่ะหรือที่อีเมลนะคะ info at hua hin dot go dot th และท่านก็ยังสามารถชมรายการย้อนหลังได้นะคะที่ข้อมูลด้านล่างนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่ได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ตั้งแต่ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาจนถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีกับรายการหัวหิน Inside Out สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ